ครับสวัสดีครับผม ก็มาอยู่ในสวนทุเรียนเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การดูแลรักษาใบนะครับ การดูแลรักษาใบของทุเรียนนะครับเนาะ ทำยังไงไม่ให้ใบเหลืองนะครับ ทำยังไงไม่ให้ใบเหลือง ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการ คุมความชื้นของดินนะครับ คุมความชื้นของดินให้มี ความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือสลับแห้งบ้างก็ได้ครับ ชื้นสลับแห้งดีที่สุดนะครับเนาะ อย่าให้ดินแฉะมากนะครับ อย่าให้ดินแฉะมากนะครับเนาะ ใบของทุเรียนก็ สวยงาม ผมจะใส่ปุ๋ยทุก15วันนะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยทุเรียนทุก15วัน ครับ สูตรที่ผมใช้ก็คือนะครับ 2577 ครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเนาะ 2577 เป็นของเคมีนะครับ สลับกับ 633 นะครับ633 อินทรีย์เคมีครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ เป็นใบอ่อนนะครับ เป็นใบอ่อนก็จะเหลืองๆตกๆใบตกๆครับตอนนี้ ประมาณ3 โมงเช้าแล้วครับนี่3 โมงเช้า นะครับนะ ก็มันดูแลความชื้นนะครับความชื้นพวกปุ๋ยอย่าให้ขาดนะครับเนาะ พวกปุ๋ยอย่าให้ขาดนะครับสำหรับการเก็บใบให้อยู่นะครับไม่ให้ใบเหลืองนะครับเนาะ ถ้าสมมุติว่าปุ๋ยเขาขาดนะครับ ปุ๋ยเขาขาดปุ๊บ พอเขาแตกยอดออกมาใหม่อย่างนี้นะครับเนาะ ถ้าปุ๋ยขาดสมมุติว่าปุ๋ยขาดนะครับเนาะ ใบเขาจะเหลืองใบในอย่างนี้ครับเขาจะเหลืองแล้วก็ร่วงนะครับถ้าขาดปุ๋ยนะครับเนาะ ใบเก่า เขาจะร่วงนะครับถ้าขาดปุ๋ย อันนี้แสดงว่าเขาเก็บอาหารได้อยู่ ครับอาหารเพียงพอนะครับ ก็วิธีการไม่ให้ ใบเหลืองร่วงนะครับสำหรับทุเรียน ปลูกใหม่ถึง1 ปีนะครับ ก็มาบอกวิธีการให้เพื่อนๆได้ชมกันครับวิธีการของผมนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ได้8 เดือนครับ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับเนาะ หมอนทอง ซื้อมาในราคาต้นละ100 บาทนะครับ สูงประมาณ70 เซนครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เคียงหัวแล้วประมาณ1.50 เมตรแล้วครับตอนนี้ ปลูกตั้งแต่70 เซน ตอนนี้ก็เมตรประมาณ1.50 เมตรครับ อายุ8 เดือนนะครับเนาะ พวก ฉีดพ่นทางใบก็มี พวกธาตุอาหารรองนะครับ ธาตุอาหารรอง พวกจุลธาตุต่างๆนะครับ ก็ฉีด15 วันครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับเนาะ ก็บอกไว้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ มือใหม่ๆครับที่กำลังจะคิดจะปลูกทุเรียนนะครับเนาะ หนึ่งเลยก็คือ ดิน ต้องมีความชื้นสม่ำเสมอนะครับ ดินต้องมีความชื้นสม่ำเสมอ ปุ๋ยใส่ได้เมื่อ ทุเรียนแตกยอด หรือครบ1 เดือนนะครับเนาะสำหรับทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับเนาะ ครบ1 เดือนหรือ สำหรับ ทุเรียนปลูกใหม่ก็ครบ1 เดือน หรือแตกยอดนะครับหรือทุเรียนแตกยอดก็ใส่ปุ๋ยได้เลยครับ ใส่บางๆไม่ต้องเยอะนะครับให้ ใส่ให้ห่างต้นนิดนึงครับประมาณคืบหนึ่งครับประมาณคืบ นะครับ สำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับเนาะ ประมาณคืบนะครับ ใส่ให้ห่างแล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มนะครับเพื่อ ปุ๋ยจะได้ละลายนะครับ ปุ๋ยจะได้ละลายแล้วก็เพื่อล่อรากเขาออกมากินนะครับเนาะ ทุเรียนสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ การเก็บใบให้อยู่นะครับไม่ให้ใบเหลืองครับ สำหรับ ฮอร์โมนที่ผมใช้ก็เป็นพวกธาตุอาหารรวมครับผม แมกนีเซียมสังกะสีแมงกานีสนะครับ ธาตุเหล็ก อะไรก็ มีอะไรก็ฉีดไปครับ ฉีดบางๆให้เป็นละอองฝอยนะครับอย่าให้เปียกใบจนโชกนะครับ ฉีดช่วงเช้านะครับ ทุเรียนก็จะกินปุ๋ยประมาณ8 โมงถึง 11 โมงครับ ที่กินปุ๋ยได้ดีที่สุดนะครับเนาะ สังเคราะห์แสงได้ดีที่สุดนะครับ8 โมงถึง 11 โมงนะครับ มันหมอนทองครับผม สรุปให้ฟังครับผม ก็ ทุเรียนที่ปลูกใหม่ก็ รักษาความชื้นในดินนะครับปลูกใหม่ แล้วก็1 เดือนหรือแตกยอด ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ สำหรับทุเรียนที่ปลูกใหม่เนาะครับเนาะ ผมไม่ได้คุมฟางไม่ได้ทำร่มครับสำหรับผมปลูกเดือนกรกฎาคมปี65นะครับ ปีนี้ก็ปี66แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ8 เดือนครับผม ไม่ได้คุมฟางไม่ได้ทำร่ม ผมก็จะ ซื้อมาแรกๆก็ มาตั้งตากแดดไว้เลยครับผม รดน้ำเช้าเย็นนะครับ สำหรับการเลี้ยงแดดนะครับให้เขาได้ชินกับสภาพอากาศนะครับเนาะ สำหรับ ต้นทุเรียน ต้องฝึกให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับถึงจะมาลงปลูกจริงนะครับ ก็แข็งแรงดีครับผม เรื่องยาแมลงก็ ฉีดได้เลยครับ ยาแมลงก็ฉีดได้เลยตั้งแต่ซื้อมาจากร้าน นะครับ ยาแมลง พวกยาเพี้ย ต่างๆนะครับเนาะ ก็ควรป้องกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับฉีดได้เลย ครับผมก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับเนาะ สำหรับ ผู้ที่คิดจะปลูกทุเรียนนะครับ ผู้ที่คิดจะปลูกทุเรียน ถ้าทำตามผม ทุกขั้นตอนนี้ที่ผมบอกได้กล่าวไปนะครับ ยังไงก็รอดนะครับ ยังไงก็รอดครับ หนึ่งความชื้นของดินต้องมีตลอดครับแต่จะให้แฉะมากนะครับ ถ้าแฉะมากรากจะเน่านะครับ ซื้อมาแรกก็ตั้งตากแดด ไว้เลย1 เดือนรดน้ำเช้าเย็นนะครับ ทุกวันนะครับ 2ยาฉีดแมลง ก็ฉีดได้เลยครับป้องกันไว้เลยตั้งแต่อยู่ในถุงเลยครับผม พอครบ1 เดือนปุ๊บ วางระบบน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะยกโคกขึ้นมานิดนึงครับเพื่อการระบายน้ำของดินที่ดีนะครับ ยกโคก พื้นที่ไหนต่ำๆก็ยกสูงหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ระบายน้ำ ได้ดีนะครับ ก็ลงปลูก ได้เลยนะครับ สำหรับ มือใหม่นะครับเนาะ ปลูกไม่ต้องลึกครับผมให้ ปากดินเก่านะครับ ปากดินถุงครับเสมอกับดินที่เราพูนไว้นะครับไม่ต้องลึกนะครับ ไม่ต้องกลบดินเก่าที่มากับถุงเขานะครับ ปลูกเสร็จรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ปลูกตอนไหนก็ได้ครับตอนเที่ยงตอนไหนก็ได้รดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะครับเพราะว่าเราได้ทำการ เลี้ยงแดดเข้ามาแล้วนะครับเขาจะแข็งแรงครับ นะครับเนาะ น้ำให้ชุ่ม1 เดือนใส่ปุ๋ยได้เลยครับผม ตามที่ผมกล่าวไปข้างต้นครับ1 เดือนใส่ปุ๋ยได้เลย ฮอร์โมน ก็15 วันครั้งครับ สำหรับทุเรียนเล็ก1 เดือนครั้งหนึ่งก็ได้ครับเดือนครั้งหนึ่งก็ได้ครับผม ฉีดให้เป็นละอองฝอยไม่ต้องเยอะครับ ไม่ต้องเยอะเนาะ เขาจะได้มีธาตุอาหารที่ครบนะครับใบเขาจะได้ไม่ร่วงหล่นนะครับ ระหว่างรอการแตกรากนะครับเนาะเขาจะได้มีธาตุอาหารอยู่ที่ใบ เขาจะได้สะสมอาหารไว้นะครับ โอเคครับ ก็อยากจะมาแบ่งปันสำหรับ ผู้ที่อยากปลูก ผู้ที่คิดจะปลูกทุเรียนนะครับ ต้องจัดการระบบ ให้เป็นระบบนะครับ ระบบน้ำระบบปุ๋ย ครับทำตามผมได้เลยครับ ครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ